คราวนี้ในช่องว่างด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสกรีนของจอ LED นะครับ เราก็มาเขียนเขาขึ้นมานะครับ มาดูตัวภาพข้อมูลที่ได้นะครับ Memory ไม่พอนะครับ เดี๋ยวดูเราไปดูที่ Preview ตรงนี้นะครับ เป็นตัวจอ LED ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น ไม่แน่ใจว่าจะมีฐานไหมนะครับ ขยายใหญ่นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นจอเปล่าๆขอบขาวแล้วก็มีวันจอนะครับ ทุกอย่างจะเงาหมดแล้วก็เป็นจอตรงกลางเป็นจอ LED นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ เราก็ตามสเก็ตไม่มีขนาดก็ไม่เป็นไรเหมือนเดิมนะครับ เราก็หยุด preview ไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับ ก็ไปที่ Top View นะครับ กดที่ไปที่ Top View นะครับ ถ้าหมุนเป็นมุม 3 มิติอยู่อยากเข้า Top View ก็สังเกตเจ้า cube ball ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่อง cube ball ตรงนี้อีกนะกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนถ้าไม่ถนัดการกด Alternate แล้วกดเมาส์กลางค้างอะไร หรือว่าใช้ Orbit แล้วช้าเนี่ยเราใช้ cube ball Control มุมมองตัวนี้มัน Control ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าบางทีถ้า cube ball เล็กไปเนี่ยเราก็ Control งานได้ลำบาก เพราะนั้นเนี่ย ที่แต่ละ Viewport จะมีปุ่มเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ปุ่มบวกนะครับไป Config นะครับ แล้วไปที่ View Cube นะครับ ตอนนี้ Interactive Opacity คือความใสของ Cube Ball อยู่ที่ 50% แล้วก็ Cube Size เป็น Small ถ้าเราใช้เป็น normal นะครับ cube ก็จะใหญ่ขึ้นเราก็จะ control ได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือเป็น large ก็เราควบคุมงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลดเปอร์เซ็นต์ให้บางลงเป็น 25%ก็ได้ไม่บางงานเนี่ยก็จะ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะใช้เป็น 50% เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด apply นะครับแล้วกดโอเคก็เราก็จะมี cube ball ตัวใหญ่ที่ control งานได้ง่ายขึ้นนะครับคราวนี้เรามาต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจากรูปที่เราดูเมื่อครู่นะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ เป็นลาย เพราะนั้นเราไปที่ top view นะครับ แล้วไปที่โหมด wireframe นะครับ แล้วก็เขียนลายไปนะครับ ไม่มีขนาดแล้วก็กะเอานะครับ ทีนี้ผมจะใช้คำสั่ง move แล้ววางให้อยู่ center ของตัวนี้นิดนึงนะครับ ใช้ snap ตอนนี้เป็น 3D ก็ได้นะครับ 2.5 ก็ได้ แล้ววางให้เขาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่โหมด <coughs> default shading กลับมานะครับ แล้วก็จะยกขึ้นในแกน Z นะครับ snap 3D ถูกเปิดไว้อยู่แล้วก็เอามาวางไว้ตรงมุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสูงกันนะครับ ความสูงไม่มีตัวเลขก็ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกก็คือ เราก็ไปดูว่า จะใช้กะออกจากความสูงของนางแบบนะครับ นางแบบคนนี้น่าจะสูงประมาณ 155ถึง160 ผมตีว่า 160 ครับ แปลว่าตรงนี้เนี่ย ถ้า 160 ตรงนี้นะครับ 160 หารครึ่งหนึ่งของตัวผู้หญิงคนนี้นะครับ ซึ่งจะคือความสูงของที่เหลือก็คือ 80 เซน นะครับ 80 เซน 80 เซนตัวนี้จะสูง 8 8 2 16 เมตร 80 นะครับ อันนี้เดาด้วยตัวเลขนะครับ ถ้าเรากะว่าผู้หญิงคนนี้สูงเมตร 60 นะครับ ครึ่งตัวของเขาก็จะคือ 80 เซน ซึ่งครึ่งตัวของเขาจะเท่ากับความส่วนที่เหลือของขอบด้านบนนะครับ เพราะนั้นตัวจอ LED ตรงนี้นะครับ ทีวีตัวนี้จะสูงเมตร 80 นะครับ ก็ extrude ขึ้นไป 1.8 นะครับ ตรรกะของผมก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ เวลาทำงานก็ใช้กะเอาจากตัวเลขนะครับ แล้วก็ shell ให้ได้ความหนาสัก 10 เซน 5 เซนก็พอนะครับ จอ LED สมัยนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขอบขาวนะครับ Edit Poly ขอบขาวบางๆ สักเซนหนึ่งนะครับ Inset เข้าไป 1 เซนก่อนนะครับ แล้วก็ Extrude เข้าไปเล็กๆนะครับ เล็กๆเลยนะครับ ไม่เยอะมาก เราเป็นตัวเลขบวกมันจะออกมานะก็เป็นตัวเลขลบเข้าไปสักประมาณ 5 มิลนะครับ เดานะครับ ต่อไปก็จะเป็นขอบดำนะครับ ถ้าดูจากตัวอย่างก็จะเป็นขอบดำนะครับ ก็จะแบ่ง polygon ไปเลยนะครับ คำสั่ง inset นะครับ เข้าไปประมาณนี้นะครับ แล้วข้างเหลือก็เป็น space ในจอนะครับ ทีนี้เราก็คลิกขวา convert to edit poly ไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ใส่ material ทีนี้ขอบขาวนะครับ ก็เป็นขอบขาวก็ใช้ขอบขาวเราที่ใช้ปกตินะครับ แล้วก็คลิกขวา convert to edit poly อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็หมุนอยู่ในมุมมองที่ถ้าเริ่ม viewport มันเริ่มมีเสาบางเวลาหมุนไปอะไรเงี้ยคลิกขวา hide unselect ได้นะครับ จะได้เหลือแต่เจ้าตัวโมเดลตัวนี้นะครับ ไปที่โหมด selection ไปที่ polygon นะครับ จะสร้างสีดำเงาขึ้นมานะครับ ที่ขอบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่จอเข้าไปนะครับ จอก็จะเป็นรูปของพี่ก๊อฟ ฟักกิ้งฮีโร่ นะครับ อันนี้เราก็จะ copy material ลูกนี้มาไว้ช่องว่างๆนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะครับ แล้วก็จะดึงเงาขึ้นอีกนะครับ ทีนี้เวลาดึงเงาเราดึงให้เงาขึ้นแล้วมันสุดที่ 255 คือเงาสุดแล้วก็เนี่ยความเงาของเรายังได้ประมาณไม่เยอะประมาณนี้นะครับ ให้เราเพิ่ม IOR เข้าไปนะครับ สัก 5 นะครับเขาก็จะเงาขึ้นนะครับ เยอะไปนะครับ 5 เยอะไปขออภัยนะครับ ผมจะใช้สัก 2 แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เงา 3 แล้วกัน ทีนี้จะไม่ให้เบลอนะครับ ผมก็ใช้ Glossiness เป็น 1 ก็จะเงามากนะครับ เหมือนกระจกนะครับ สังเกตว่าจากรูปเนี่ย ถึงจะเงาก็เงาไม่ถึง 1 ถ้าเป็น 1 มันจะเป็นกระจกเงานะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้ .95 แล้วกันนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ก็แปะเข้าไปนะครับ assign เข้าไป คลิกขวา convert to edit poly อีกหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่รูป วัสรูปจอในจอเข้าไปนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะใส่เป็นรูปพี่กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ นะครับ ก็จะใช้จอ LED material ที่เราใช้กับช่องอื่นที่เคยใช้มาแล้วนะครับ ตั้งชื่อใหม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูป พี่กอล์ฟ ฟักกิ้งฮีโร่ มาใส่นะครับ ที่ die cut นะครับ อันนี้เขาน่าจะเป็นรูปนี้น่าจะพอดีฟิตกับวิวนะครับ แล้วก็ไปที่ Polygon นะครับ เลือกที่ Polygon นะครับ แล้วก็ Assign เข้าไป กดโชว์1ครั้งนะครับก่อนโชว์กด UVW map ก่อนนะครับ เป็นกด wrap แล้วก็ box อย่างที่เราบอกว่า แล้วก็ fit นะครับ ก็จะ fit จอให้นะครับ แล้วก็กดโชว์นะครับ ถ้าไม่ติดก็ติดกดโชว์อีกทีนึงเข้าไปนี้ ก็จะติดแล้วนะครับ ก็จะติดแล้วนะครับ คลิกขวา unhide ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในวิวอีกทีนึง เปลี่ยนวิวตรงนี้เป็น perspective นะครับ แล้วก็หมุนวิวคิ้วนะครับ มาดู จอเราว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับ ที่วิวนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตจากอัตราส่วนภาพของเขาจะค่อนข้างแคบกว่าของเรา นะครับ ของเราจะค่อนข้างอ้วนไปหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาแก้กันนะครับ ถ้าดูจาก preview ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะแก้ไปเลยนะครับ ผมจะย้อนกลับไปที่ ผมจะคลิกขวา convert to edit poly ทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อลบค่าต่างๆไปแล้วไปที่ vertex นะครับ แล้วไปที่โหมด vertex สามารถเข้าได้ 2 ทางอย่างที่เราคุยไปตอนแรกนะครับ เข้าทาง selection นี้ก็ได้ เวลาคำสั่งมันไม่เจอก็พับไปให้หมดนะครับ หรือคลิกขวาเวลาผ่านเป็นมือแล้วก็ close all ก็ได้นะครับ แล้วไปที่ vertex นะครับ ในโหมด selection ก็ได้นะครับ ทีนี้ เราลากครอบสันด้านใดด้านหนึ่ง เราใช้คำสั่ง move ตรงนี้นะครับ แล้วดึง snap ไม่ต้องใช้ก่อนนะครับ ปิดไปก่อน นะครับ เพื่อเทียบอัตราส่วนให้ขนาดเหมาะสมกันกับรูปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะเซตให้ pivot set movement มาอยู่ตรงกลางนะครับ การเคลื่อนที่จะง่ายๆ คลิกที่ high axis นะครับ active pivot only center to object นะครับ แล้วก็ปลดออก แล้วก็ใช้คำสั่ง move snap 3D นะครับ move snap 3D แล้วก็ดึง ให้ฟิตตรงกลางนะครับ ก็จะพอดี เป็นลักษณะนี้นะครับ <coughs> ก็จะได้จอ มีขอบขาวนะครับ ทำมือได้ปะ โอเค จะมาตั้งกล้องสร้างมุมมองเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ ขอหยุดแล้วไปที่ Top View นะครับ พอเป็น Perspective เวลาเราเข้าไปที่ Top View ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Top View แบบ Perspective นะครับ ตรงนี้ถ้าเรากดดูแบบ Preview ก็จะเห็น แต่ว่าตรงนี้เรามีฝ้าบังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 3D Max เราสามารถให้เขายังเก็บแสงโดยที่เราสามารถซ่อนฝ้าโดยที่ไม่ต้องซ่อนจริงๆ ก็คือคลิกที่ตัวฝ้านะครับ คลิกซ้ายตัวฝ้านะครับ คลิกขวา Object Property นะครับ แล้วก็เอา Visible to Camera ออกนะครับ เจ้า plane ตัวนี้ก็จะไม่ปรากฏในกล้อง แต่ว่ายังเก็บแสงอยู่นะครับ แล้วก็กันแสงจากภายนอกไม่ให้เข้าไปในงานด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ไปที่ Top View นะครับ เราก็จะสามารถดูตำแหน่งในแปลนได้นะครับ ว่า ในตำแหน่งในแปลนนี่คือคำสั่งซูมเป็นแบบ เมนูไอคอนนะครับ เราสามารถซูมเข้าไปดูในวิวได้นะครับ ทีนี้ก็ สามารถเห็นตำแหน่งในแปลนได้อะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวช่วย ทีนี้เราก็เหลือ มาเขียนตู้ตัวต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวขอดูยังไงก็ขอเช็ค ตัวตู้ G ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับอ๋อเมื่อกี้เราว่าเราจะตั้งกล้องนะครับ เมื่อเราไปอยู่ในโหมด Perspective ตรงนี้นะครับ แล้วเราไปที่ Top View สังเกตว่ามันจะเป็น view แบบ Perspective ถ้าเราต้องการให้มันเป็นแปลนจริงๆนะครับ ก็เป็นที่ Orthographic ไปที่ Top View ทีนี้เวลาซูมไปก็จะเป็นรูปด้านหรือแปลนจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นหลายครั้งที่ผมนำเสนองานในงาน Present ที่เอาไว้ render เป็นแปลนรูปด้านรูปตัดก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ซ่อนวัตถุไปนะครับ ถ้าเราดูจากตัว Sketch นะครับ ดีไซน์นะครับที่แนบมากับไฟล์งานนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ข้างบนนะครับ มีการเดินโลโก้ตรงนี้เป็นตัวหนังสือนะครับ คราวนี้เนี่ย สโลแกนเขาก็จะมีมาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า IT ราคาถูก อันนี้เป็นคำว่าราคาถูกนะครับ เป็น Inkjet นะครับ แต่ว่าที่เรามีคือราคาคุ้มกว่านะครับ เราสามารถใช้ตัวหนังสือที่อยู่ใน 3D Max เข้าไปใช้ได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟล์ PNG ใดๆนะครับ ใน 3D Max มีเขียนไว้อยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็หมุน View Cube นะครับ เราจะเขียนตัวหนังสือแปะลงไปบนหัวตรงนี้เลยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง Snap ยังไม่ต้องใช้นะครับ แล้วเวลาจะเขียนเส้นให้แปะบน Polygon ที่เอียงหรือนอนอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ให้ ไปที่คำสั่ง text นะครับ แล้วก็ใช้ Auto Grid นะครับ เราสามารถไปเขียนบน face ใดๆก็ได้นะครับ สังเกตนะครับ Auto Grid เราสามารถไปเขียนยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราใช้โมเดล 3 มิติ อย่าง Box เนี่ย ก็จะไปเขียน Box ที่แปะอยู่บน ชั้นนั้นๆได้เลยนะครับ หรือว่าเขียนแปะบนทีวีนะครับ ก็จะปรับแนวแกน Z ให้เป็น 90 องศากับวัตถุที่เรากำลังทำงานอยู่ในลักษณะนี้นะครับ รวมถึง text ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ Auto Grid Text นะครับ แล้วก็ไปที่ plane ตรงนี้นะครับ คลิกซ้าย 1 ครั้งนะครับ แล้วไปที่ modify แล้วแก้ตัวหนังสือกัน text font ภาษาไทยนะครับ ถ้าเป็นใน 3D Max นะครับ จะใช้ฟอนต์ร่วมกับ Windows ฉะนั้นเนี่ย Windows มียังไง แล้วก็ในนี้ก็จะมีอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกฟอนต์เป็นฟอนต์ไทยนะครับ สโลแกนคือเครื่องใช้ไฟฟ้า IT ราคาถูกกว่า ราคาถูกแล้วก็ 1277 นะครับ อันนี้เราใช้เป็นอะไรก็ได้ที่เป็น เดี๋ยวค่อยมาแก้ภายหลังนะครับ พิมพ์ตัวหนังสือแล้วกะขนาดก่อน อะไรก็ได้ที่เป็น UPC นะครับ แล้วเดี๋ยวเลือกฟอนต์ที่ใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ฟอนต์มาได้แต่เป็น PNG มา ซึ่งไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ต่อ โอเค ผมจะลองปรับเป็น Cordia ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ใช้เป็น Cordia นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ตรงนี้นะครับจะแก้เป็น เครื่อง ใช้ ไฟฟ้า IT นะครับ แล้วก็วรรค ราคา ถูก 1277 นะครับ ตามตัวอย่างตรงนี้นะครับ ตาม ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาปรับ sizing ให้ใหญ่นะครับ ฟอนต์อาจจะยังไม่อยู่ถูก เดี๋ยวเรามาปรับนะครับ ก็ดู proportion ความสวยงามตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นฟอนต์ประมาณ ให้ใกล้เคียงกับตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นฟอนต์ไหนเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ข้อมูลมาไม่เป็นไร เดี๋ยวเดาเอานะครับ ดานิเอล่าหรือเปล่า ไม่ใช่ ก็เวลาเราเปลี่ยนแล้วก็คำสั่งไฮไลท์เกิดอยู่แล้วกดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ เพื่อเลือกจะได้เร็วนะครับ ดูว่าฟอนต์ไหนใกล้เคียงนะครับ เจอแล้วนะครับ ตัวนี้ใกล้เคียงนะครับ ก็คือคณิต Thin Italic นะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นคณิต Regular นะครับ ซึ่ง Regular ก็ใกล้เคียงแต่อ้วนไปนิดนึงนะครับ เพราะนั้นผมจะใช้คณิต Thin นะครับ คณิต thin ก็ <laughs> บางไปนิดนึงนะครับ ถ้าดูจากตัวอย่างแล้วแต่ไม่เป็นไรใช้คณิตโบแล้วกันนะครับ ใช้คณิตโบนะครับคณิตโบ คณิต semi bold นะครับ semi bold semi bold ก็ยังตัวหนามากนะครับ คณิต light คณิต light ตัวนี้ใช่เลยนะครับ เป็นฟอนต์เดียวกันกับตัวอย่างเลยนะครับ โอเคก็ เคลื่อนที่ใหญ่ไปนิดนึงนะครับเพราะใช้คณิต ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะ extrude เขาให้มีความหนาสัก 2 มิลนะครับ ประมาณความหนาสติ๊กเกอร์นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ 2 mm นะครับ แล้วก็ใส่ material สีดำเงา ใส่สีดำธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกล่วงว่างในตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ แปะเข้าไปนะครับ ก็จะได้ครบนะครับ สกรีน G เราก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราไปสร้างสกรีน ไปสร้างตามแปลนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ